ถ้าเป็นตัวเองคิดว่าจะเข้าไหมคะ ไม่ขอบคุณเราความมั่นใจที่มี
ไม่มีใครมั่นใจอะไรเลย
ไม่มีเลย ไหนวันนี้มีใครที่เคยมีปัญหาหนังศีรษะมันบ้าง มีไหมคะ ทุกวันนี้หายเลยเพราะว่าใช้อะไรคะ ต้องพูดให้ครบนะ L'Oreal Paris Elseve ไหนลองใหม่1
เออ
2 3ชอบด้านหลัง ถั่วงา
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 ถั่วงาไปก่อน
หยอกเล่นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะจับรายชื่อผู้โชคดีดีกว่า
ให้ข้างหน้าเขาทำงาน
5 ท่านค่ะลุ้นกันลุ้นกัน อันนี้เป็นท่านใหม่แล้วนะ นี่
ใครอยากเล่นบ้างครับ
และ เขินนะสิเขินนะสิ
อื
และผู้โชคดีได้แก่หมายเลข
ม
18 ค่ะ อีกแล้วเห็นไหม
อีกแล้วใครที่สายหน้าก่อนน่ะ
ใส่หน้าปุ๊บอะโดนเลย
โดนเลย
ไม่น่าเชื่อของเขาแรงจริงๆของเขาแรงจริงๆท่านที่สองนะคะหมายเลข
ของเขาแรงครับ
27 ค่ะ
เออ
ชอบท่านนี้ที่เหมือนไม่โดนแล้วดีใจเฉียดแล้วแบบโอ้โล่งไป
รอด เลขต่อไปครับ
หมายเลข 24 ค่ะ อยู่ไหนคะ 24 โดนจนได้เหรอคะ อ้าวเห็นไหมอีกแล้ว
โดนอีกแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ทำท่าโล่งอกไม่รอดนะคะมาร่วมกิจกรรมกันเถอะกิจกรรมแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ หมายเลข 6 ค่ะ เอา
เอาละโดนทั้งแก๊ง
ตัวเองไม่ได้รู้นะ เพื่อนบอกเพื่อนผลัก
เอาเพื่อนผัก
หมายเลข 46 ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ อ่ะครบแล้ว ครบแล้วหรือว่านี่จะเป็นเลขที่จะใบ้หวยอีกแล้วในงวดที่จะถึง
เอาครบแล้วครบแล้ว เฮ้ยเก็บไว้ก่อน
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าพ่อจะกำลังจะกลับมา
เรื่องนี้นี่หูผึ่งกันนะ
ใช่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบนั่นน่ะเรียกหลายคลิปเลย
ชอบใหญ่เลย
เอาล่ะนะคะ แล้วก็สำหรับเกมในรอบนี้นะคะเราจะให้
ไม่ได้
ในรอบนี้กิจกรรมวันนี้ เราจะให้ทำท่าตามที่พูด
ครับ ใครทำฮะ
ทั้งหมด
อ๋อโอเคครับอย่างน้อยก็มีเพื่อนทำ
ทั้งหมด ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเชิญทุกท่านเลยค่ะ ทั้ง5ท่านขึ้นมาเลยค่ะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
นี่5ท่านพร้อมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้เริ่มกิจกรรม Lucky Fan เดี๋ยวนะคะ เราจะถอยไปเรื่อยๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวตกเวทีค่ะทั้งสองคน รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้น รู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย เครียดมาก เครียดมาก โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างคะที่เล่นเกม พี่อยากนั่งเฉยๆ อยากนั่งเฉยๆ ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ท่านต่อไปค่ะ นึกว่ารอดแล้ว นึกว่ารอดแล้วไม่รอด เอ๊ะแต่ละคนนี่เขามาสอบเขาสมัครงานหรือว่าอะไรดูเครียดมากเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ คาดหวังคำตอบอยู่นะ นี่
โอ้โห
ทำดีมาก
เป็นคำที่บอกว่าดีแต่ว่าแบบแปลกๆดีค่ะ
อ่ะเกมในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำใบ้มาให้ทั้งหมด 127 คำ
น้อยไปน้อยไป น้อยไป
มีเวลาถึงเมื่อกี้บอกว่าเวลาถึงพรุ่งนี้ไหมทีมงาน list มาเลยปริ้นออกมายาวเลยเมื่อกี้
ครับ
อ่ะทั้งหมด 1 คำสั้นไปสั้นไป
สั้นไปอันนี้ก็สั้นเกิน
12 คำ 12 คำอันนี้จริงแล้ว
อันนี้ของจริงโอเค
ของจริงอันนี้ของจริงแล้วนะคะโดยคำที่กำหนดมาให้เนี่ย เอาเป็น10คำเป็น10คำโอเค
ลดมาอีกสองหนึ่ง
ถูกต้อง
อันนี้ของจริงแล้ว
มันจริงกี่โมง
อันนี้ของจริง
10 คำของแท้
ครับผม
โอเคค่ะแล้วเราจะมีคำมาให้ทั้งหมด10คำนะคะเดี๋ยวจะให้น้องบาสนะคะแล้วก็ทั้งหมด5ท่านผู้โชคดีของเรา
ครับ
ถ้าเกิดเราพูดคำไหนออกไป
ครับ
ให้ทำท่าภายใน3วิสมมตินับ1 2 3กินข้าว ทางนี้อิ่มเลยไม่กิน <laughs> ทุกคนต้องทำด้วยนะคะ
ลองอีกข้อหนึ่งลองอีกข้อหนึ่ง
ลองใหม่เราทดสอบไหวพริบกันนิดหนึ่งน้องบาสอยู่ตรงกลางเลย
ครับ นี่กะ
ตรงกลางนี้ก่อนเดี๋ยวให้น้องบาสคนเดียวก่อนลอง
เนี่ย
test ความแบบไหวพริบ1 2 3เต้น อ่ะ1 2 3หัวเราะ1 2 3เมาส์กับเพื่อน
อันนี้คือกะแม่เขาเล่นแล้วใช่ไหม
เอาเล่นเรา test เราทดสอบความไหวพริบก่อน
อ๋อ test ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เหนื่อยใช่ไหม
เปล่าครับ
หยอกเล่นนะคะเอาล่ะพร้อมไหมคะ
ครับผม
เอาปรบมือให้กำลังใจเพื่อนๆของเราหน่อยค่ะ ให้กำลังใจน้องบาสด้วย น้องบาสบอกว่าอะไรที่มันออกท่าทางแบบนี้ถนัดเลย
ครับ
ครับ <laughs> และคำแรก ก็คือ ทุกคนเห็นนะอย่าเพิ่งบอกนะคะเดี๋ยวเอานับ1 2 3แล้วค่อยทำนะคะ
ครับ
1 2 3สระผมค่ะ สระผมแต่ละคนทำท่าไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าไม่คุ้นเลยเพราะปกติไม่ค่อยสระหยอกเล่น <laughs> สระโหผมสะอาดจริงสระนานมาก
ครับผมสะอาดแน่นอนฮะ
และคำที่สองค่ะดูสิว่าคนไหนจะทำท่าเดียวกับน้องบาสบ้าง ลองดูสิและคำที่สองค่ะ ให้1 2 3ทำท่าบอกรักค่ะ1 2 3อันนี้มือเหมือนมือเหมือนมือเหมือนนี่โอ้โห ผ่านแบบชิลๆสบายๆทุกคนถือว่ามีการทำท่าบอกรักที่แบบค่อนข้างเป็นสากลเหมือนกันมีอยู่ไม่กี่ท่า mini heart กับแบบนี้มีอะไรอีกมีอะไรอีกอีกบอกรักไอ้ค่ะเอ้ยเอ้ยอีก1 2 3อันนี้แค่แบบว่าเวลาแป๊บเดียวนะเปลี่ยนท่าแบบว่าสุดยอดเลยและ ข้อ3ค่ะ อุ้ยพร้อมนะ อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะยากนิดนึงดูซิว่าจะมีใครที่ทำท่าเหมือนกันบ้างหรือเปล่า
ครับ
เราต้องอย่าไปมองที่บาสเราต้องเอาท่าของตัวเองนะคะโอเคไหมคะ หนึ่งสองสามทำท่างอนค่ะงอน โอ้ย เต้า แก้มป่องเลย น่ารักไหมคะ อยากงอไหมคะ อันไหนทำท่างอนเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่าหนึ่งสองสามงอน เออ นี่ อันนี้มีงอนเป็นเลเวล งอนมากงอนน้อย เออ นะคะ และต่อมาประโยคที่สามค่ะ อ๋อที่สี่แล้วใช่ไหมโอเคอู้อันนี้ อาจจะจริงๆก็ไม่ยาก แต่ว่าดูซิว่าแต่ละคน เวลาทำกิริยาที่ขึ้นมาจะทำท่าแบบไหน ถ้าเกิดพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามทำกับข้าวค่ะทำกับข้าว โอ้ นี่นี่นี่โอ๊ยเฮ้ยถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว มายัง มายังเย้อีกรอบอ๋ออยู่นี่อยู่นี่หนึ่งสองสามฮึบเออ อาติดอยู่หลังคาบ้านนู้นแล้วค่ะ สูงเกินศูนย์ไปแหมเป็นร้านผักบุ้งลอยฟ้าป่ะคะเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเลยติดอยู่ครั้งนี้ชั้นสองแล้ว เมื่อกี้ชอบท่าพี่คนนี้ทำกับข้าวสุดท้ายพี่ทำท่ายังไง พี่ทำอะไรคะประกอบอาหาร
ก่อไฟหรือเปล่าก่อกำลังก่อไฟไง
โอ้ ย พี่ประกอบอาหารอะไรอยู่คะ ผัด
อ่า
ปกติคนเราใช้มือเดียวนี่
อันนี้สองมือเลย โหเซียนเวอร์อันเนี้ย
ผัดผัดเท่านะผัดหรือว่าผลัก ไป เออโอ้โหทุกคนเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณดีมาก
อ่า สุดๆฮะ
และต่อมาค่ะ
มีอีกท่าหนึ่งฮะ
โอ้ยอันนี้ง่าย อันนี้ง่ายมาก พร้อมนะคะหนึ่งสองสามสดชื่น สดชื่น สดชื่นมาก สดชื่นมากเลยมากกว่านี้ สดชื่นมากกว่านี้ เออ
อันนี้สดชื่นหรือจะร้องไห้เมื่อกี้
เหมือน
อ๋อสดชื่นสดชื่น
นี่ สดชื่นแล้วก็ โอ้โอ้ โอ้นี่อันนี้แค่ทำท่าใช่ไหมด้านนี้ สดชื่นจังเลย สดบอกเป็นการบอกตัวเองด้วย สดชื่นจังเลย แต่เราแค่ทำแค่ท่านะ แต่ออกเสียงด้วย เดี๋ยว feeling มันไม่มาถูกต้องไหมด้านนี้สดชื่นเมื่อกี้ทำท่ายังไงคะ
inner
ชอบ
ว้าวสดชื่น
ว่าชอบเสียงชอบเสียงเป็น monotone ว้าวสดชื่นจังเลย
ว้าวสดชื่น
สดชื่นมากเลย โอ้ย
แต่ถือว่าสดชื่น
นี่ทำถูก
ทำถูก
และต่อมาเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยมันต่อมา
อะไรนะ
ครับ
อุ้ยอันนี้ง่ายอ่ะ อันนี้ง่ายเรียกว่าต้องขอใช้ทักษะ
อันนี้ง่าย
skill ในการถ่ายรูปบ่อยๆ ก็จะทำได้ และท่านี้นะคะหนึ่ง สองโทษนะโทษนะเมาอะไรกันคะอยากรู้ เขาคุยเรื่องอะไรกันนะ
เขาเตรียมกันอยู่อะ
อ่ะหนึ่งสองสามแอปเปิลค่ะ อุ้ย แอปเปิลมากกว่านี้อีกค่ะโอ้ยแอปเปิลแอปเปิลค่ะ โอ้โห น่ารักไหมคะ หลายท่านวันนี้อาจจะเกิด เรียกว่าปรากฏการณ์เมมโทรศัพท์เต็มได้นะคะด้านบนมีหลายเครือข่ายนะคะไปซื้อเมมเพิ่มได้ดูตาเนื้อดีกว่านี่เป็นไงน่ารักไหมคะ ถูกใจแม่แม่ไหมคะ โอ้โห ต่อดีกว่าค่ะ และคำนี้ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะให้เว้น space หนึ่งเราจะเว้นระยะก่อน
อ๋อนี่เล่นใหญ่
เล่นใหญ่นิดนึงเว้นห่างกันนิดนึงค่ะห่างกันนิดนึง
อันนี้ต้องเล่นใหญ่
เว้นหน่อยเว้นหน่อยเว้นหน่อยค่ะนี่เว้นห่างๆนิดนึงขยับมาข้างหน้าแต่ว่าห่างกัน
โอ้
น้องบาสพร้อมนะ
ครับ
เตรียมเอาพื้นที่พอไหมคะเดี๋ยวเราเล็งไว้ก่อน
ฮะ
และท่านี้ หนึ่ง สองสามโยคะค่ะโยคะโยคะ โอ้ ค้างไว้อีกนะคะ5 4เอาอีกค่ะ3เปลี่ยนท่าค่ะโยคะที่เป็น advance กว่านี้ค่ะ1 2 3 4นี่โอ้โห เป็นเรียนที่ไหนคะจะไปสมัครเรียนด้วย
เป็นนกกระเรียนโยคะ
นี่ท่าโยคะคนนี้ดีกว่า
ยังไงฮะ
ไม่ว่าสถาบันไหนก็ไม่เคยเจอท่าโยคะแบบนี้
5 4 3 2โยคะฮะ อันนี้เป็นบริหารคอไง
ใช่ไม่อันนี้คือหลังเล่น
หลัง
หลังเล่นแล้วเป็นแบบนี้เลยหยอกเล่นนะคะขำๆขำๆยังมีอีกปกติน้องบัสอยากลองเล่นโยคะไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่า
ทรงตัวไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
ใจมันบางหรือว่าอะไรอะคะ
ตัวมันกลมฮะ
บอกแล้วอย่ากินแซ่บอย่ากินแซ่บ อ่ะและคำต่อไปค่ะ
ครับก็จะมีคำต่อไปนะฮะ
โอ้โห อันนี้ ขอจริตแบบ เรารู้กันอยู่แล้วเดซี่ต้องมาแล้วป่ะ เดซี่ต้องเข้าแล้วทุกคนคะอย่าแพ้น้องบาสนะคะถ้าพร้อมนะคะ
ฮะ
1 2 3ช้อปปิ้งค่ะ เดินนิดนึงเดินเลือกของเดินเลือกของหน่อยเดินเลือกของเอ๊ะเอาวันนี้ดีไหมนะหยิบขึ้นมาอ้าวโอ้โหอันนี้ดีเอ้ยยังไม่เอาดีกว่าตังค์ไม่พอวางไงหยอกเล่น ล้อเล่นล้อเล่นมาจากพันธมิตรไงมาจากพันธมิตรอันนี้คือย่องไปก่อนแล้วก็กลับไปเอาเงินที่บ้านเดี๋ยวมาใหม่
ครับ เดี๋ยวมาใหม่ฮะ
หยอกเล่นนะคะหยอกเล่นไหนเมื่อกี้ทำท่าช้อปปิ้งยังไงกันคะอันหนึ่งสองสามช้อปปิ้ง หยิบใส่ถุง
อ่า
ด้านนี้ สองถุงหนักมากเมื่อเช้าหมายถึง L'Oreal Paris เก่งมาก นะ นะคะเราดูคำตอบอยู่ด้านนี้เป็นไงคะทำท่ายังไง นี่ หิ้วเหมือนกัน
นี่
นี่เมื่อกี้เดซี่จริตเป็นยังไงจ๊ะนี่หิ้วสวยๆเชิดเชิดเลิศเลิศไม่ต้องถือเองเพราะว่ามีคนจ่ายให้ ใครอ่ะ ใครหรอ ไม่พูดอะไรออกไปเนี่ย
แม่แม่ไงแม่แม่ไงแม่
ขนลุกเลยเชื่อไหม
แม่
เอ้ยทำไมดูดูจะเอ้ยเกาหัวเขินปะเนี่ย มันออกอาการแล้วอ่ะ
เราก็แซวจริงเลย
เฮ้ย เอาอย่างนี้นะวันนี้ถ้าเกิดอัดคลิปประโยคเมื่อกี้ไปนึกถึงใครก็แท็กไปหาเขาด้วยนะคะ แต่เราไม่พูดดีกว่าแม่ๆน่าจะทราบกันดี สวยๆแบบเราเรซี่อยู่แล้วใครจะมาจ่ายเองแล้ว และต่อมาค่ะ
และยังมี
ก็ยังมีอีก
อีกหนึ่งกระบวนท่า
ครับโอ้อันนี้ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยแต่ว่าอยากจะได้ท่าที่แบบ มันไม่ปกตินิดนึงอันนี้จะแบบมีเวลาให้คิด
อ่า
อย่างเช่นปกติเมื่อกี้คำว่ารับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ทำท่าไงคะรับโทรศัพท์ทำท่ายังไงปกติอันนี้มันแบบเบไปเดี๋ยวจะมีเวลาให้คิด3 วิขอท่ารับโทรศัพท์ที่มัน create ที่สุดหน่อยค่ะ โอ้ ไหนบอกไม่เคยเรียนโยคะทำไมยกได้ขนาดนี้พร้อมนะคะ1 2 3รับโทรศัพท์ค่ะขอท่า create ขอท่าที่มันไม่ปกติหน่อยค่ะ นี่ มือไม่ว่างนี่เป็นไงไม่ว่างไม่ว่างอยู่ออฟฟิศอยู่ไปดีเอี้ยวมาอันนี้เมื่อยคอต่อเนื่อง
ฮัลโหลพี่
เดี๋ยว นะนึง คือรับโทรศัพท์อะเรารับ Grab ก็ได้เรารับ
ครับ
Line Man ก็ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าฮัลโหลพี่เนี่ยมัน
พี่แก๊ปไงพี่แก๊ป
เอ้ย สายตามาหลอกกันไม่ได้นะคะบาส
ฮัลโหลพี่
จะหลอกอะไรพวกเราก็ได้แต่หลอกเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆเอ้ยเขินแทน <laughs> อ่ะและก็ท่าต่อไปยังไม่หมดนะคะสุดท้ายโอเค
กระบวนท่าสุดท้าย
แหมทีมงานขยันหาคำซะด้วย
ถูกครับ
และท่านี้โอ้โหสบายบอกเลยว่าสบายชิวๆค่ะและท่าสุดท้ายนะคะ1 2 3ตีปิงปองค่ะ นี่ เอวมาตบซ้ายเอ้ยขวาเฮ้ยแบ็คแฮนด์เอ้ยนี่เอ้ยนี่ลูกลูกไหนลูก ลูกไหนเน้นที่ตีไม้เปล่าไขว้หลังโชว์นิดนึงด้วยนี่ท่ายังไงคะตีปิงปอง อันนี้จะคล้ายๆกับผัดกับข้าวท่าแรกตี
อันนี้
ให้มันจบๆไป
ไล่แมงวัน
ให้มันผ่านๆไปเมื่อกี้ผัดกับข้ แล้วนี้ไล่รางวัลท่านที่สองเมื่อกี้ตีปิงปองไงคะ
อ่ะ ได้หมด
แบ็คแฮนด์
อ่าเป็นแบ็คแฮนด์แบบปัดขนตา
แบ็คแฮนด์ แบบมีจริตนิดนึงแบบ เหมือนแบบปัดมัสคาร่าไปแล้วนะก็เดี๋ยวเดซี่เดซี่
ใช่ ฮะ
ต่อมาค่ะตีปิงปองท่าไงคะ โอ้
เฮ้ย
ย สายไวเน้นให้มันจบเกมไวๆเน้นตบจะได้จบเกมไวๆหมายถึงเราใช่ไหมที่แพ้
ถูก
<laughs> หยอกเล่นต่อมาค่ะตีปิงปองยังไงคะตีปิงปอง
นี่นี่นี่
นี่ แต่ละคนเป็นไง
งัดงัดงัด
งัดงัดอย่างเดียวเลยต่อมาค่ะท่านนี้ นี่โทษนั้นเร็วมากขนาดนั้นเลย <laughs> ตีกับกระจกหรือเปล่าคะอย่างนี้เลย
เปล่า ร้อนร้อนเฉยๆเมื่อกี้
ถามเยอะเนี่ยตอนนี้ร้อนแล้วเรานี่แหละในขอแบบว่าถ้าตีปิงปองที่แบบว่า
ฮะ <laughs>
มันออก action มากกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะนี่ จังหวะโยกจังหวะโยกหลบเอ้ยเอ้ย
ไม่เคยใส่สูทตีปิงปองเลย
ต้องถอดหรือเปล่าไม่ถอดเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันแบบมันนิดนึงมันต้องไงเอว
เออ
อะไรอะตีปิงปองปะเนี่ย
เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไปกันใหญ่ไปกันโตแล้ว
ครับผม
มีใครเมมเต็มบ้างไหมคะ ไม่มีใช่ไหมอย่าลืมวันนี้เรามีแฮชแท็ก2แฮชแท็กนั่นก็คือ Tops of Beauty และอีกแฮชแท็กนั่นก็คือ
ครับ
Up Up L'Oreal
LOrealHAPure นะครับผม X บาทัศนะครับ
เนี่ย ถามปุ๊บตอบปั๊บ นี่อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะอุ๊ยมันสะกดยังไงพิมพ์ไงเรามีเจ้าหน้าที่รอบงานเลยสอบถามได้นะคะจะได้เข้าไปติดตามกันว่ามีคนถ่ายคลิปน้องบาสคนนี้มุมไหนกันบ้างนั่นเองขอบพระคุณทั้ง5ท่านด้วยนะคะปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เวลาผ่านไปไวมาก
ครับ
นะคะเรายังมีกิจกรรมพิเศษอีกด้วย
ไฮ
ครับมีจริงๆครับ
ครับ
โดยการจับรายชื่อผู้โชคดี5ท่านได้ถ่ายภาพกับน้องบาสนั่นเอง
ครับผม อ่า
นี่ ไหนล่ะมีใครสายหน้าบ้างไหมล่ะพอจะถ่ายรูปอ่ะ
นี่ไงใส่แล้วใส่แล้ว
นี่เพราะว่าสายปุ๊บอาจจะโดนล้อเล่นนะคะถือเคล็ด
เป็นเคสเป็นเคส
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวน้องบาสไปพักแป๊บหนึ่งจิบน้ำก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
นะครับขอบคุณครับ
แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษเลยแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกกันไป